เทียนพักกูตอบอยู่แห่ง
กินดีกว่ากินขนมดีกว่า เก็บเลย ไม่ไม่มันไม่เค็ม ไม่ไม่เค็ม มันไม่เค็ม มันไม่เค็ม มันไม่เค็มเลย มันไม่เค็มเลย มันไม่เค็ม ขโมยแล้ว ขโมยดีกว่า
ปากกบไปไหนเนี่ย
เอามานี่เอามานี่ เอามานี่ เอามานี่เอามานี่ พี่จะไปจ้า ไม่ใช่ของค่ะชุดค่ะ
ล่าสุด ล่าสุด นี่นี่
เพชรค่ะ
ล่าสุด
อร่อยค่ะ กินไหม ชูโร่ ชูชีชะ ดูแมว แล้วแล้วแล้ว ไอ้พักก่อนอะไรเนี่ย
ขณะนี้เวลาสามทุ่มสิบนาที
วิจัยได้กันนี่ดิ
จ้ะ
อืม
ออกไหม เอาไม่ใช่
อ่ะ ไม่กลัวแต่บนหัว
เอาใส่ตรงนี้สิลูกเอาใส่เนี่ย เอาใส่เนี่ยเอา ใส่ก่อน เอา เอา
ไป
เอา
แดะแดะ
คอยพาลงไปเซเว่นจังค่อยนี่ ขึ้นมานี่ อ่ะเราได้แล้ว
หนาววะ
หนาวสี่ยี่สิบสาม
ใครอ่ะ
หนูนี่แหละเพราะมันร้อนเมื่อกี้นี่วิ่งหยอกกันนะ
ยี่ห้าเนาะ
ยี่สิบห้า
ไปเลย
มันหนาวเป็นแบบนี้หน่อยบางคน
ไม่ไม่มีเลยอย่ามานอนไปไม่เอาละเกา
บอกตรงนี้นี่เป่าตัวนี้ลูกบอกตัวนี้
ไปไปเลยไปไปเลย
แล้วกบตัวนั้นหายไปไหนลูก
ข้าวมา
ไม่ไม่กบตัวนั้นหายไปไหน กบตัวนั้นหายไปไหนลูกสีชมพูอ่ะ หนูอย่าดึงออก อืม
ฉันพาไปที่กิน
นั่นแหละค่ะถูกต้อง เป่าเลยค่ะเป่าลมแรงๆเป่าแห้งเป่าแห้ง <laughs> เป็นการขยายปอดเร็ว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 
แย่ทำวัว กัน
ฮะทำไม ตอนนี้มันคืนที่สามแล้วค่ะ เต้าแฝดรับหน้าที่เฝ้ายายทวด
โอ้ย
สามหรือสี่แม่
อะไร ลงไป
ฮะ
สามหรือสี่
สามสิ สามคืนนี้สี่วันไง
ใส่ ลงไป น่ะ
เรามานอนวันที่ยี่สิบค่ะ
เที่ยวหรอ เอาก็ จะไปเอาหลักเก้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 า หลักเก้าจ้า หลักเก้า
ขอนแก่นฝนไม่ตกค่ะ
หลักเอาหลักเอาหลักเอา ต่อไปเลยนะ
เอ้า อะไรคะดูน้องแฝดแทนที่ได้ซื้อกลุ่มปิดเอ้า
โอเคโอเค อยากเอาอยากเอากิน ได้
แล้วแต่เข้าไม่ได้ก็เลยแวะมาเนาะเอ้า
ไม่ได้เลย
ทำไมเข้าไม่ได้ล่ะคะ ซื้อกลุ่มปิดเข้าไม่ได้กดไปที่
กินอะไรคะ
อ่าให้คนดูแลเขาแอดมินเขา กดให้เด้อ ดูย้อนหลังก็ได้ เห็นพ่อเขาไลฟ์สดลงเมื่อกี้นี่ก็เลย ไลฟ์ เด็กไม่นอนให้ดูค่ะ ยายทวดหลับยังไม่หลับนะน่ะดูหนังอยู่ใกล้หายแล้วค่ะได้ยา
Yeah.
ทวดเป็น อ่า ติดเชื้อดื้อยาก็เลยแบบ อยู่นานหน่อย
อะไรลงไป เห็นไหม
จะหายแล้วค่ะพรุ่งนี้กลับบ้านได้คุณหมอบอก
อยาก อยากคนเหรอ
เป่าอะไรมันถึงดังลูกเป่ายังไง
คน คนไหนเนี่ย
<laughs> มาละ มาละ เอาใหม่สิ
โอ้ย เกรงใจเขาหน่อยลูก
ยังไง
ดูเพชรดูเพชร ดูเพชร เพชรทำท่าตกใจ
ห้องห้องเขาเกรงใจข้างห้องเขาหน่อย ดีนะยุ่มุ้งห้องสุดท้าย
โอ้ย
เดือดเกิน
ดูเพชรทำดูเพชรทำ
เดือดเกิน
ดูเพชรทำเอา ดูเพชร
เนี่ยเนี่ย เนี่ยข้างห้องเขาเลย
มีไหม
มี
เอาเหรอ ไหนไหนเอามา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 
ข้างเขามี
เอามามา
เข้าทุกวันออกทุกวัน
หนูทำ
ยายขอหน่อยยายขอหน่อยโอ้ยยายขอหน่อย ยายขอหน่อยลูกมา
ไปได้
มายายขอหน่อย มา มามายายขอหน่อย
ไปต่อให้ไปเรียนไปต่อให้
พ่ออันนี้เมื่อกี้มันทำไมเสียงดัง
บ่รู้กันแล้วว่ากัดออก
ไม่เลย
ใครตัดออก
ไม่
ไว้เรากัดออก
ไม่ไม่
ไม่ไม่ ไม่ไม่ยายดูก่อนถ้ามันเป็นเสียงดัง
เพชรเพชรกัดออก
ไม่ไม่กระเป๋าเอง
เพชรกัดออกแล้ว
อ๋อมันเป็นปีไง
ปะปีปี
ขาดออกหมดแล้ว
อามานี่
ขาดออกมาเป็นปีเลย
ไม่ไม่ไม่ยายยายขอ ข้างห้องเขาได้ยินเสียง
ข้างห้องเขารำคาญเนาะ
มันหนวกหูลูกหนวกหูแล้วพรุ่งนี้ค่อยเป่านะลูกนะ
มันหนวกหู
ไม่ไม่
กระเป๋า
เราไปเป่าที่บ้านเราเนาะพรุ่งนี้เรากลับบ้านแล้วไปเป่าที่บ้านเลย
ตอนกลางคืนแล้ว เออพรุ่งนี้จะปล่อยที่บ้านเรา
โอเคค่ะโอโอเค
กระเป๋า
อืมนี่ยายเก็บ
เก่งมากเก่งมาก
ยังทำด้วยนะกระเป๋า
ไว้ก่อน ไม่ไม่ ฟังฟังฟังยาย
เพมามาดูไอ้เราเพเลยมา
เออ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 
มามามา มา
เออเออ
เอา เอาไป
เออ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 
ไม่ได้
เออ โอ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 กันโอกันพี่น้อง
เอา
โอกัน โอกันละโอกันละ อืมอืม ฟังนะฟังฟัง
พี่นาย
ฟัง
หนูเจ็บเด้
อืม
รักเอารักเอา
โอ้โหพัง พังแล้วมันพังแล้วเราไปเป่าบ้านกันพรุ่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังนะ
แต่แม่แม่ก็ไม่ดีไม่ได้แก่เลย
ฟังฟังฟังยายจะพูดให้ฟัง
ไปทำไม
พ่อพ่อกับแม่มาพรุ่งนี้หนูไปเป่าเลยนะ โอเคไหม จ้า หนูไปเป่าให้พ่อกับแม่ฟังพรุ่งนี้
ชูบิว
อืม โอ้ย คุณขาคุณคุณ
เจ๊ แต่กินเจ๊จ๋าเจ๊ เจ๊จ๋า พี่จ๋าพี่จ๋าเอาเอา
พี่จ๋า
เอาเอาหัวมานะ โอเค
ขายของกันละ
อันเนี้ย ไม่ได้ อันเนี้ย ได้อันเนี้ยไม่ได้ อันเนี้ยอะไร
เออจะขายอะไรซื้ออะไร จะซื้ออะไรดี อ่า ซื้ออะไรดีนะ ซื้ออะไรคะ
กินก็ไม่เอาอย่างนี้
ไม่อย่าร้องได้ไหมลูกอย่าร้องได้ไหม อย่าร้องเสียงดังคนข้างห้องเขา
อันนี้ไหม ไม่เอาเลย อะไร
เมื่อวานนี้ไม่มี วันนี้มีอยู่ติดห้องเรามีนะคะ
ไม่เอาเอาก็ แบบ
แต่ว่าไปข้างนอกไม่ได้ยินนะได้ยินไหม
ไม่เอาสติ๊กเกอร์
ไม่ไม่ได้ยินนะ
อันนี้ ไม่เอาสติ๊กเกอร์หรอ
ฮะ
ได้ยินนิดนึง
อันนี้ไม่ ไม่ไปไปเลยไปไปเลยอุ้ย ใช้ไก่ของ พี่ เอาเอาเอาพิซซ่า
อืม
ไม่
เอาสาว
เอาขนม ไม่ เอาปัง
เอาขนมปัง
ไม่ เอาขนม
เอาขนม
ไม่ อาชีขอ
เอา
ไม่ เอาขนม
เอา
ไม่ เอาขนม
เอาขนม
ไม่เอาขนมปัง
เอาส้มตำ
เอาขนมปังเหรอ
อ้า
ได้เย้เอาขนมปังเย้ทำไมเนี่ยไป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 
ว แม่ค้าแม่ค้าแม่ค้า
ไปไปแล้วไป ไป
แม่ค้ามีส้มตำไหม
เนี่ยเอา พี่
แม่ค้ามีส้มตำไหมคะ
มีต้องวางค่ะมีกาแฟไหมคะ
มีตำทะเลไหมคะ
คะ เอาค่ะหนมจ้ะค่ะแต่ว่าไม่มี
แม่ค้ามาสั่งอาหารอร่อยมากเลย
อุ้ยกิน
แม่ค้ามาสั่งของ สั่งน้ำมูก เออ
เอาอย่าไป
ถูกไปจ้ะ
ไปไปอย่าไปอย่าไปไปเอาเอาขนมจ้ะค่ะทำไมเลย
เอาขนมจีบเหรอคะ เอาขนมจีนขนมจีนน้ำยามีไหมคะ
คะไม่
อ๋อ
ไปจะเอาหนุ่มไปจะเอาผมดีว่าที่สุดแม่
ขนม ขนมครกมีไหมคะ
ไปจะไปค่ะ
ค่ะ
ไม่เอาลงผมกลับมานี่เดินค่ะ
เอาเอาขนมดอกบัวค่ะ
ผมว่า
เอาขนมชั้นค่ะ
ใช่
เอาขนมอ่าเปียกปูนค่ะ
แต่มาลุกขึ้นเรียนมา
ลุกขึ้นทำไม
เอา
ขายของแน่มาขายของ
ไปไหนอยู่ข้างหลังแม่แตน
อ๋อ
ขายหัว
ให้หนูขายของให้ยายขายของเหรอ
ตาดูขายหัว
โอ้ยายเหนื่อยแล้วยายพักได้ไหมอ่ะ
ไม่เลย
ยายไม่อยากขายแล้วยายเหนื่อยแล้ว
อ้าวไม่ขายของดีกว่า
หนูขายของสองคนเลยหนูเอาตังค์เยอะๆเลย
อ่า
เอาค่ะ
ไม่
เอาค่ะ
ตาก่อนตาก่อนตาก่อน
จ้า
อ่า
ขอบคุณค่ะ
เพลงเออ
เอาเออทำไมล่ะแม่ค้าเออได้ไงอ่ะ
มาแต่เหรอ เลิกจะกินเลย
ขอบคุณค่ะ
เอ้ยชี
แม่ค้า
โอ้ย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 
เอา เอาจ่ายตังค์ได้ไหมคะ
โอเค
จ่ายตังค์ค่ะ
โอ้ยโอ้ย
ตังค์ให้แม่ค้าค่ะ
เบย
ยายง่วงแล้วค่ะแม่ค้า
ฮะ ไม่ค่ะ
<laughs> แม่ค้าจ๋ายายง่วงแล้ว
แต่แต่ไม่ต้องเดินหลังเลย
ยายง่วงแล้ว ให้ยายนอน
ไม่กับด้วยจ้าแม่แตน
ให้ยายนอนได้ไหมจ๊ะ
ไม่ ขายของก่อน โอ๊ย จ้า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 
จ๋านี่อะไรลูก
เห็นอะไร
เสียงอะไร น่ากลัวไหม น่ากลัวไหมลูก
หนึ่งกูละ
น่ากลัว
โอ๊ย ขนมเหรอ
ขนมเหรอ
น่าเจ๋ง
จ๋า แน่โทรศัพท์ยายเอาอีกแล้วน้องเพชร
โอ๊ย
น้องเพชรทำไมมาทำกับโทรศัพท์ยายล่ะลูก น้องเพชรไปเล่นจ้ะ
ไม่มีใครเลย คือจะร้อยเหตุ
ตึ๊บนี่ไง
อ้าวอืมอืม
ตีหน้าเด้งเด้งเด้งไปนอนไปเหอะปะไปนอนเถอะลูกปะ
อืม อื ม อืม อืม
ไปนอนนะนอนได้แล้วนะ
อืม อืม
นอนไหมโอเคไหมลูก
อื
ไปนอนไหมคะ
ม
ไปนอนไหมคะ ไปนอนไหมไปนอนไหมลูกฮะนอนไหมอือหืออือหือ อือหือ โอเคไปปิดไลฟ์ให้ยายหน่อย ปิดไลฟ์ให้ยายหน่อย ปิดไลฟ์ให้ยายหน่อยได้ไหมหนูจะยาย
จะกิน
ฮะอ่าแบบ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 
อากินอา
อ้าม
อา
อุ้ยหนูจะกัดดิ หนูจะกัดแตกมันจะแตกใส่ปากหนูนะ ปากมันจะเป็นเลือดนะลูกนะคุณหมอจะเอาเอาพลาสเตอร์ปิดแผลมันติดคุณหมอจะล้าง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 แล้วมันจะแสบมันจะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่างนี้เลยนะมันจะร้องไห้เลยนะลูกนะ เออใช่ใช่หนูกลัวไหม
บัว
กลัวไอ้หนูสวัสดีจ้าก่อนสวัสดี
บอจิจ้า
หนูหนูนอนก่อนนะคะ
ไปก่อนนะคะ
พรุ่งนี้เจอกันค่ะ
เรียนก่อนค่ะ
น้องพลอย
บ๊ายบาย
เออบายบายน้องพลอยรักแม่แอนไหม
ทำไม
รักแม่เท่าไหนลูก รักแม่เท่าไหนคะ รักแม่เท่าไหน
ครอบครัว
เท่าฟ้า รักพ่อเท่าไหนคะ รักพ่อเท่าไหนลูก รักพ่อเท่าไหนบอกก่อน
ชอบครัว
เออรักพ่อเท่าฟ้า
หนูไม่กลัวเลย
เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้กับน้องพลอยนะคะ
กลัว อุ้ย
พรุ่งนี้เจอกันนะ พรุ่งนี้เจอกันอ่ะน้องเพชรมาน้องเพชรมาบ๊ายบายก่อนเอาสวัสดีสวยๆก่อนลูกเอาสวัสดีสวยๆก่อนนะไหนไหนยายสอนยังไงยายสอนยังไงสวัสดีค่ะดิ
โอ้ยจ้า
สวัสดีค่ะ เอามือ
ไปตู้เย็นค่ะ
เออ เอาเอาเอาทำไมหนูกัดอะไรหนูกัดอะไร
ถ้ามันเจ็บก็เยอะก็มาจัด
เออหนูกัดจนไม่ต้องไปกัดมันมันเจ็บอ่ะ
มาจับอันเนี้ย
เดี๋ยวยายจะตัดเล็บให้เอง
มาเจ็บมันเจ็บ
มันเจ็บมันเจ็บหรอ
พอมันเจ็บ
อืม
เอาเอา
โอ้ ย
เว้ยพี่ทำไมเนี่ย
พี่วิน
น้องก่อนจ้าจ้าจ้า
จ๋า
คุยอะไรจ้าจ้าอะไรล่ะ
เออหนูเล่นอะไรเอานู่นไงนู่นไงอีกคันนึงอยู่โน่นลูกไปเอามาแล้ว
ถ้าหนูด้วยไปเลย
เพชรเอามาแล้วลูกนะ
ไปหลังเขา เอ๊
อ่ะเอาเพชรนั่งฝั่งนี้ลูกอ่ะฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เพชรนั่งฝั่งนี้ นี่
หนูอยากนอนนะ
อ๋อหนูอยากอะไรลูก อ๋อไอ้ขึ้นไม่ได้ค่ะมันเล็กคันเล็กคันเล็กหนูขึ้นไม่ได้โน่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 
หนูอยาก
อ๋อหนูเหยียบได้แต่ว่าหนูอยากขึ้นนะมันแตกนะ แตกนะ มามานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่มา
จัง
จ๋ามาปิดไลฟ์ให้ยายก่อนอ่ะอ่ะอ่ะ
ไป
คุณยายจ๋า
ไปไหน
พรุ่งนี้เจอกัน
นี่ค่ะ
กับน้องเพชรใหม่
เอาไปไหน
เดี๋ยวเจอกันนะคะ
ยังไงนะคะบาย
บายบายค่ะ สวัสดีสวยๆสิสวัสดี
ไปค่ะ
อ่ะเอารักแม่เท่าไหร่รักแม่เท่าไหร่ รักแม่เท่าไหน
เก้า พา
รักพ่อเท่าไหน
เก้าพา
รักยายแตนเท่าไหน
เก้าพา
โอ้ยรักรักคุณยายเท่าไหนคุณยายคุณน้าคุณอา
เก้าพา
อ๋อขอบคุณค่ะนอนหลับฝันดีค่ะ
เก้าพา
อุ้ยนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ เด็กเด็ก
เออเอาไว้
เด็กอารมณ์ดีค่ะ